นางเอกสาว เปิดโหมดคลั่งรัก พระเอกตรงสเปคมาจีบ แค่เห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมีโมเมนต์ทำให้แฟนๆ ฟินอยู่บ่อยครั้งระหว่าง โบเมลดา กับอเล็กธีรเดช ไม่ว่าจะกิน เที่ยว พากันไปทำเล็บทำสีผม มุ้งมิ้งตามประสาคนกำลังปลูกต้นรัก ทำเอาแฟนๆยิ้มตามกันไม่ไหวเลยละจ้า ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวโบ ก็ได้มีโอกาสไปเป็นแขกรับเชิญรายการ เจ๊คิมกินรอบวง EP 90 มีบางช่วงบางตอน เล่าถึงจุดเริ่มต้นที่อเล็กเข้ามาจีบ โดยสาวโบเล่าว่า ขอไลน์เขาก็แนะนำตัวสวัสดีครับผมชื่ออเล็กนะครับ ชอบกินนู่นนี่ อายุเท่านี้นะครับ ก็น่าจะสมัครเป็นแบบมาขอเป็นแฟนหรือเปล่า หนูเลยส่งกลับไปว่าเราชื่อโบ เมลดา จุดที่รู้สึกว่าคนนี้แหละคุยด้วยได้แล้วจริงๆ คือจุดที่เราไม่มีคนอื่นเข้ามาแล้วค่ะ หัวเราะ โบเป็นคนคุยทีละคน ไม่ดีก็ตัดและเริ่มต้นใหม่ เรียกว่าอยู่ในใจไหม อยู่แล้วให้ทุกห้องเลย ชอบตรงไหนของอเล็กอย่างแรกเลยคือตรงสเปค ชอบตีตี ชอบแบบเห็นแล้วอู้ เห็นหน้าก็แฮปปี้แล้ว เห็นหน้าก็กระชุ่มกระชวยนะแม่ คลั่งรักไหมก็พอตัว ก็มีบ้างปะแม่เขาเป็นคนเปย์เรื่องอาหาร ดูแลในชีวิตประจำวัน ที่ชอบถามกันว่าทำไมไม่เรียกว่าแฟน ก็เพราะผู้หญิงพูดก่อนอะไม่ดี ก็ให้ผู้ชายพูด แต่ผู้ชายไม่พูดสักที